สำหรับเวียดนามลาวยิงเนี่ย
สวัสดีทุกท่านค่ะพบกันอีกครั้งนะคะตะกร้อชิงแชมป์โลกคิงส์คัพครั้งที่ 36 รอบรองชนะเลิศ ประเภททีม 4 คนนะคะ
เอาครับ
ลาวพบกับเวียดนาม
โอ้แล้ว
เวียดนามเสื้อแดงนะคะ ลาวเสื้อสีส้มค่ะ เห็นฟอร์มของทีมเวียดนามแล้วคือเขาพัฒนาขึ้นมามากๆเลยนะคะ แข่งกับทีมไทยนี่
หน้าตาที่เขาโขกไปหลายลูกในไฮไลท์ด้วยนะตากร
สูสีกันเกือบทุกรายการเลยก็ว่าได้ค่ะแต่ครั้งนี้คลิปนี้นะคะ เราจะมาชมค่ะ พบกับลาวนะคะ เป็นไฮไลท์เซตที่ 1 ค่ะ
นี้เป็นแต้มของเราครับ
ลูกนี้ชงให้หน้าซ้ายโอ้จังหวะครับ
เอาครับเขาก็เตะพลาดนะครับ
แต้มตามมาอยู่ที่5-6
หนอคำครับเบอร์4เสิร์ฟไปครับเอาแม่เขาเปิดได้ครับมาดูหมายเลข4ขึ้นไปฟาดลูกนี้โอ้ยที่มาที่หนอคำเปิดไม่ขึ้นนะฮะ7-5ครับ หนอคำตั้งมาครับลูกนี้ยังไงจ้าโอ้แล้วยังแกะไม่ดีฮะลูกนี้ โอ้จังหวะ5 คนก็แน่นไปแล้วผมว่า เอาครับ หนอคำครับตั้งมาลูกนี้โอ้แล้ว
5-6 ชุดต่อไป เราจะได้เสิร์ฟดูว่าจะล็อกได้ครบหรือเปล่านะสำหรับเวียดนาม
โอ้โห ดูแล้วฝั่งของเรา
สำหรับผู้สอนต้องใช้เขาน่าจะใช้น้ำหนักวัดนะ3โค้ชอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โห
เกินร้อยอ่ะผมว่า
โค้ชอาร์ตโค้ชโอ๊ตแล้วก็ผู้สอนลาวแน่ๆผมว่า
โอ้ เอาเวียดนามนี่ ห่างเหมือนกัน5 ลูกครับโอ้แล้วเขาเกี่ยวลูกเสิร์ฟมาครับลูกนี้ตั้งขึ้นมาโอ้แล้ว ซันแบ็กได้ดีครับหมายเลข11
เวียดนามจะได้เสิร์ฟ
มันเสิร์ฟนี่คืออย่างที่มีนะ ดีโอ้แล้ว ก็ถือว่าเป็นแต้มของเรา ยังห่างอยู่เยอะครับลาว ตั้งขึ้นมาครับหนอคำลูกนี้โอ้ไม่ใช่นวลคำครับโทษที หนอคำยกมาให้กับดวนคำลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ มา เบอร์5นี่
ไปที่8-13 จี้ไปที่หน้าขวาเปิดขึ้นมาหน้าซ้ายคุมทำซันแบ็กลงไปลูกนี้ ถือว่า
พูดเบอร์เสื้อดีกว่า เขาพูดชื่อแล้วนี่แม่มันจะออกไปเพี้ยนนิดนึงครับเอาตั้งมาใหม่ครับเบอร์11ขึ้นไปซันแบ็กลูกนี้โอ้แล้วทำได้ดีครับเป็นแต้มของเวียดนาม ไปครับ ยังนำอยู่ครับเวียดนามเสิร์ฟมาลูกนี้เอาครับ จ่ายมาลูกนี้อักษรสวรรค์ลูกนี้แตะไปโอ้เรียบร้อยเลยครับมา ลูกนี้น่าจะเป็นตั้งแต่แรกเลย มาดูลูกเหยียบไปลูกนี้มาทำได้ดี อีกครั้งหนึ่งลูกนี้โอ้แล้ว เป็นแต้มที่2ของอักษรสวรรค์วิราวรครับ ซันแบ็กลูกนี้ว่าจะไปตกที่ใครครับเอาครับแม่ โอ้แล้วยังได้อยู่ครับ โอ้ลูกนี้พลาดครับทางของฝั่งเวียดนามเตะ พลาดนะครับไม่
อยู่ที่ 11-16หรือว่าเวียดนามจะล็อกได้หรือเปล่านะครับ เริ่มใจให้หน้าขวาโอ้แต่อัดแรงลูกนี้เป็นแต้มของเวียดนาม
เอาคำเสิร์ฟลูกนี้โอ้เบอร์4เปิดมาครับจ่ายมาอีกครั้งหนึ่งดูลิ้นร้อนโอ้แล้ว อักษรสวรรค์ลูกนี้โอ้โห แม่ ที่มีเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้แล้วลงโอ้โห ใน